นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
เปิดแล้ว เปิดแล้ว วันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้ ห้องเย็นกันเกิลเปิดแล้ว จำหน่ายเครื่องในหมู เครื่องในวัว หมูกระทะ อาหารทะเล หมูสด และอื่นๆ อีกมากมาย จำหน่ายทั้งปลีกและส่ง โทร 091 340 4113 และ 081 043 6643 เปิดแล้ว เปิดแล้ว 12 กุมภาพันธ์นี้ ห้องเย็นกันเกิลจำหน่ายเครื่องในวัวปากหนาม
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เครื่องในรวม ม้าม ปอดวัว พุงดำ ไข่หลัง ดีวัว น้องวัว ไส้มะเฟือง เศษเนื้อ สด แห้ง เครื่องในหมู หน้ากาก ปอดหมู ลิ้นหมู เนื้อแก้ม เชียงจี้หมู ตับหมู หมูบด ไส้ตันใหญ่ ไส้ตันเล็ก หมูปิ้ง 20 ไม้ หมูปิ้ง 50 ไม้ อาหารทะเล ปูม้า หมึกอาเจน หางจีน หนวดจีน หนวดเปรู หอยเชลล์ฝาเดียว หอยแมลงภู่ฝาเดียวหอยหวานหมึกกรอบแห้ง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
และจำหน่ายหมูกระทะ สไบนาง หมึกกรอบ ไส้ลวก บุขาว เส้นแก้ว หมูหมักงา หมูนุ่ม หมูบาร์บีคิว หมูพริกไทยดำ หมูหมักน้ำผึ้ง หมูสามชั้นสด หมูสามชั้นพริกไทยดำ หมูสามชั้นหมักงา บั้ง หมึกวง หมึกดอกไม้ ดอลลี่ตัว ดอลลี่หั่น หนวดตัด เห็ดเข็ม เนื้อหอยไทย เนื้อหอยชิลี ขายำ เบคอน จำหน่ายทั้งปลีกและส่งร้านตั้งอยู่ที่บ้านอีสานพัฒนา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ติดถนนใหญ่ ข้างหอพักโซ่ทอง โทร 091 340 4113 และ 081 043 6643 อย่าลืม เปิดแล้ว เปิดแล้ว ห้องเย็นกันเกิล 12 กุมภาพันธ์นี้ แล้วพบกันนะครับ